ทีนี้ก็มาถึงคำว่านิพพาน คำว่านิพพาน ตามตัวหนังสือแท้ๆ ก็ถือว่าแปลกันได้หลายอย่าง แต่ที่เป็นธรรมดาสามัญที่สุด เป็นยืมมาแต่ภาษา ชาวบ้านในบ้านเรือนนะคำว่านิพพานนั้นแปลว่าดับเย็น แล้วก็นิยม เรียกสั้นๆว่าดับนะ มันต้องมีสิ่งที่ร้อนมันจึงจะ ลุกโลมขึ้นมาจึงจะมีการดับลงไป ยังต้องมีไฟจึงจะมีการดับไฟ ถ้าพูดว่าดับ ให้ดับเย็นลงไป มันก็ต้องมีสิ่งที่ร้อน เพราะฉะนั้น คำว่านิพพานจึงหมายถึงการดับแห่งสิ่งที่มีความร้อน ความหมายอย่างอื่นยังมีอีกเช่นความไม่เสียบแทงแล้วก็แยกศัพท์ ไปเป็นอย่างอื่น เป็นนิวานะไม่มีการเสียบแทงไม่มีการ ไป มีแต่การหยุด อย่างนี้ก็มี มันจะแปลนิพพานว่าดับเย็นก็ได้แปลว่าไม่เสียบแทงก็ได้แปลว่าหยุดก็ได้ แต่ความหมายที่แท้จริงตามที่ผมได้ศึกษาสังเกตค้นคว้ามา หรือว่าที่มันมีที่มาให้เราเห็น ในพระบาลีทั้งหลายเนี่ย เป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าคำว่านิพพานนี่มาจากคำว่าดับเย็น ของสิ่งที่ร้อน เพราะมันมีเรื่องในพระบาลีว่า มีการพูดจากันในบ้านเรือนในครัวนี่ ของเย็นแล้วมากินได้เนี่ย หรือว่าถ่านไฟแดงๆเนี่ยมันนิพพานแล้ว ใช้คำว่านิพพานสำหรับคำว่าเย็นเย็น พูดง่ายๆก็เช่นว่าไอ้ข้าวต้มมันร้อนมันกินไม่ได้ต้องบอกว่ารอให้มันนิพพานก่อนเราจึงจะกินได้ หรือถ่านไฟนี่ถ้าเราคีบออกมาจากเตา วางไว้มันก็จะนิพพานลงนิพพานลง นี่คือภาษาของชาวบ้านตามธรรมดาที่พูดกันอยู่ในครั้งก่อนนู้น ครั้งที่มีการใช้ภาษานี้ ที่ต่อมาคำเหล่านี้ถูกยืมมาใช้ในเรื่องของ ธรรมะหรือเรื่องทางจิตทางวิญญาณ เอาคำหมายมันดับเย็นมาใช้เป็นเรื่องของ ดับกิเลส ซึ่งเปรียบเหมือนกับไฟกิเลสเป็นของร้อน ไฟกิเลสดับลงก็คือดับเย็นก็ใช้คำว่านิพพาน คนที่ไม่ไปพบ การดับกิเลสในครั้งแรก มันก็จะพูดกับคนอื่นได้อย่างไร ถ้ามันไปยืมคำที่เขาพูดกันอยู่ก่อนแล้วมาใช้ ก็เลยใช้คำว่านิพพานที่เขาพูดกันอยู่ก่อนก็เป็นนิพพานแห่งกิเลสคือเย็นลงแห่งกิเลส ถ้าจะให้กว้างก็ต้องใช้คำว่าเย็นลงแห่งสิ่งที่มีความร้อนหรืออันตรายหรือพิษร้ายทั้งหลาย มันจึงเกิดมีนิพพาน ตามที่เราพบในบาลีขึ้นมา อย่างน้อยเป็นสามระดับ ระดับวัตถุ เช่นถ่านไฟร้อนๆข้าวต้มร้อนๆดับลงไปเย็นลงไปนั่นก็มันนิพพานวัตถุมันนิพพาน ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต ทีนี้สิ่งที่มีชีวิต ก็คือ ระดับที่สองคือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าสัตว์เดรัจฉานตัวนี้ยังมีอันตราย มีพิษมีสงมี ความเป็นอันตรายแก่มนุษย์เนี่ย ก็เรียกว่ามันยังไม่นิพพาน เอามาทำให้เชื่องเป็นแมวไปหมด อย่างเอาเสือมาทำให้เชื่องเป็นแมวที่บ้านนี่ก็เรียกว่าไอ้เสือตัวนั้นมันก็นิพพาน สัตว์อื่นก็เหมือนกันที่เอามาฝึกให้อยู่ในอำนาจของมนุษย์โดยสิ้นเชิง ก็เรียกว่าสัตว์ตัวนี้มันนิพพานคือมันหมดโทษร้ายอันตราย ก็หมายถึงเย็นลงแห่งสิ่งที่เป็นอันตรายหรือร้อนเหมือนกัน นี่ถ้ามาถึงคนนะ ถึงมนุษย์ อะไรที่เป็น ของร้อน แก่จิตใจเนี่ยนั่นเรียกว่าไฟ แล้วให้นั่นเย็นลงก็เรียกว่านิพพานสำหรับคน ไม่ได้หมายความว่าเอาไฟมาจี้ก็ที่หนังแล้วมันร้อนแล้วก็เอาน้ำราดลงไปจะเป็นนิพพาน อย่างนี้ไม่ได้หมายความอย่างนั้น นั่นมันเป็นเรื่องของวัตถุนะ แม้ร่างกายเรานี่ก็เป็นวัตถุอันหนึ่งถ้ามันร้อนแล้วมันเย็นลงก็คือมันเป็นนิพพานในส่วนวัตถุ ที่พูดกันเรื่องส่วนจิตใจ ความเร่าร้อน ของคนเราที่จะเย็นลงได้ถ้าแบ่งดูตาม เรื่องในพระบาลี มันก็มีอยู่ถึง สามระดับอีกเหมือนกันสำหรับคนสำหรับมนุษย์ล้วนๆ ถ้าจิตมัน ร้อนกระวนกระวายไปด้วยความต้องการหรือความอยาก แม้เป็นเรื่องกามารมณ์ พอได้เสพได้เสวยสิ่งนั้น ลงไป แล้ว มันก็เย็นลง มันการได้บริโภคกามารมณ์มันก็เป็นนิพพาน สำหรับ จิตที่ เร่าร้อนไปด้วยกามารมณ์ นิพพานอย่างนี้ก็มีอยู่ในพระบาลีของพวกอื่นนอกพุทธศาสนา ไม่เป็นต้นตอเป็น เงื่อนงำ ให้บูชากามารมณ์เป็นของสูงสุด จนกระทั่งเป็นลัทธิหนึ่งขึ้นมา เหลืออยู่กระทั่งทุกวันนี้ แต่อธิบายไปต่างๆกัน โดยใช้กามารมณ์เป็นเครื่องระงับความร้อนของกิเลส จนกระทั่งรู้อะไรกัน อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความสมบูรณ์แห่งกามารมณ์เป็นนิพพาน เราก็เห็นได้ชัดทันทีว่าไม่ใช่เรื่องเด็ดขาด ไม่ใช่เรื่องแท้จริง ที่ต่อมามีผู้พบว่า ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ ก็พบเรื่องจิตเป็นสมาธิทำจิตให้เป็นสมาธิ บรรลุฌาน ถึงฌานกันก็แล้วกัน จะเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานนี่มันก็ไปตามลำดับ กระทั่งถึงอรูปฌาน อย่างที่เรารู้กันอยู่เดี๋ยวนี้ว่ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ถ้าไปถึงฌานที่สูงได้เท่าไรมันก็เป็นนิพพาน มากขึ้นเท่านั้นเพราะมันละเอียดประณีต ดับเย็นมากขึ้นเท่านั้น นี่เรียกว่ามี ฌานเป็นนิพพานอีกแบบหนึ่ง ก็มียุคหนึ่ง ตั้งแต่ก่อนพุทธกาล หรือแม้ในสมัยพุทธกาลนั้นก็ยังเหลืออยู่ เป็นความเย็น ที่ประณีตละเอียดสุขุมขึ้นมาอีก ยิ่งกว่าไอ้เรื่องของกามารมณ์เย็น นี่ต่อมาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็ บอกว่าอย่างนั้นไม่ควรยังไม่ควรจะเรียกว่านิพพานในความหมายที่สมบูรณ์ ต้องเป็นดับกิเลสสิ้นเชิงดับร้อนแห่งกิเลสสิ้นเชิง จึงจะเป็นนิพพานที่ถูกต้องท่านว่าอย่างนี้เป็นลัทธิของท่านไป หรือเป็นลัทธิของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็นะ มีหลักว่าสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะนั่นคือนิพพาน ก็เลยเป็นนิพพานที่ ระบบสุดท้าย ที่เป็นระบบสุดท้ายคือไม่มีใครจะ มาทำการบัญญัติ ให้สูงไปกว่านั้นได้อีกนี่เราจึงมีนิพพานที่สมบูรณ์ตามหลักแห่งพุทธศาสนาอย่างนี้ ก็อย่าลืมว่าคำว่านิพพานนั้นมันตั้งต้นมาตั้งแต่วัตถุ แล้วก็ตั้งต้นมาทางสัตว์เดรัจฉาน แล้วมาถึงคน ก็เป็นระดับระดับอยู่ตามแต่ที่เขาจะ รู้จักความเย็นนี่ได้ มากน้อยเท่าไร เราจะจัดไอ้นิพพานของกามารมณ์นั่นเป็นเรื่องของทางร่างกายก็ยังได้ เพราะ มีคำอธิบายที่ถือเป็นหลักได้ว่า ความรู้สึกทางกามนี่บางทีมันเป็นเพียงปฏิกิริยาของ ต่อมแกลน ทางเพศเนี่ยมันถึงขนาด สุกงอมหรือว่าสมบูรณ์ขึ้นมา เมื่อเกิดความรู้สึกอันนี้ขึ้นมา ไม่ใช่เป็นเรื่องจิตใจล้วนๆมันเห็นได้ที่สัตว์เดรัจฉานมันคิดไม่เป็น มันก็เกิดความรู้สึกทางกามไม่ได้ ต่อเมื่อไอ้ตอมแกลนต่างๆมันถึง รอบที่มันจะแก่รอบมันนี่เกิดความรู้สึกได้ คือมีอะไรไปกระตุ้น ความรู้สึกระบบนั่นข้าวมันจึงจะเกิดขึ้นมา นั้นสัตว์เดรัจฉานตัวเมียจึงมีความรู้สึกทางกามารมณ์ เป็นฤดูในระยะอันสั้น มันเป็นเรื่องทาง ร่างกายอยู่มาก ไม่ใช่เรียกว่าร่างกายล้วนๆในความหมายหนึ่งก็ยังได้ ก็เป็นนิพพานที่เกี่ยวกับกายอยู่มาก ถ้าทำให้มันระงับไปได้